เมื่อทีวีแมนอยากจะมีคนรู้ใจ
คุณช่วย แต่งงานกับผมได้ไหมครับ
คือว่า
ผมยอมเปลี่ยนจอให้เป็นสีม่วงเหมือนคุณเลย ไม่ต้องตกใจครับ เอาเบอร์มาเลยเดี๋ยวผมจะโทรจีบคุณทุกวันเลย เบอร์อะไรครับ
ออกไปจากบ้านฉัน
คุณคิดว่าผมจะยอมแพ้เหรอ อ้าว คนสวยคนนั้นหายไปไหนแล้ว ที่นี่ใช่บ้านของคนสวยหรือเปล่า
ขอโทษทีค่ะ พอดีว่าฉันลืมแต่งหน้าแต่คุณมาหาใคร เฮ้คุณ
คนสวยคนนั้นอยู่ไหน คนที่ผมจะขอเบอร์เธอ คนสวยคนนั้นอยู่ไหน เธออยู่ไหน
เฮ้ย ฉันอยู่นี่อ้ายทีวีปีศาจ
คุณคิดว่าผมเป็นใคร
ทีวีแมน
ทีวีแมนหล่อไหม
จะพูดยังไงดีอะ ก็งั้นๆน่ะ
แล้วเธอคิดว่าเธอเป็นใคร ฮะ เอาคนสวยคนนั้นขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย เธอกินคนคนนั้นเข้าไปใช่ไหม
ไม่ใช่ ฉันแค่เปลี่ยนทรงผม
ไม่จริง
ฉันแค่ไม่ได้แต่งหน้า
ไม่จริงเธอคายเขาออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
อย่ามายุ่งกับฉันนะ ใครก็ได้ช่วยที
ไม่จริงอ่ะเธอคายเขาออกมาเดี๋ยวนี้
ฉันไม่ได้กินเขาเข้าไป นี่บ้านฉัน ขอบอกเลยนะคะ ว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นเรื่องราวที่พี่ ได้ประสบพบเจอจริงๆทุกคน คือพี่ไปเห็นทีวีแมนคนนี้นะคะ เขาตามตื้อผู้หญิงคนนี้ ช่วยด้วย คือพี่อะยืนแอบดูตรงนี้ตั้งนานแล้วทุกคน แล้วทำไมไม่ช่วย มันไม่ใช่เรื่องของเราไง เราก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนไปดูกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
โอ้ยทำไมเธอถึงกินผู้หญิงคนนั้นเข้าไป
ฉันไม่ได้กิน
คายเธอออกมาเดี๋ยวนี้
ไม่
แน่จริงออกมาเลย
ไม่ ใครก็ได้ช่วยทีค่ะ
ฉันบอกให้เธอ
อะไร
คายออกมา
ใครอะไร
คายคนสวยคนนั้นที่เธอกินเข้าไป
ฉันไม่ได้กินนะ
คายออกมา
ไม่ ช่วยด้วยค่ะ
คายออกมาคายออกมามาเดี๋ยวฉันจะช่วยกระทุ้งหลัง
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
คายออกมา
ฉันเตือนเธอแล้วนะ
ทำไม ทำอะไร
งั้นเดี๋ยวฉันจะคายมันออกมาเดี๋ยวนี้
โอ้คายมาเลยฉันรอดูอยู่
ดูให้ดีนะ และทันใดนั้นเอง ผู้หญิงคนนั้น เขาก็ คายอะไรบางอย่างออกมา นั่นมัน
โอ้ ไม่ เธอไม่ใช่คนสวย แต่เธอคือ ผู้หญิง หน้าตาขี้เหร่
เดี๋ยวก่อนนะ นี่เรียกว่าผีมากกว่า
คนสวยคนนั้นอยู่ที่ไหน?